สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้อยู่กับผม Naiwan อีกแล้วนะฮะ วันนี้เรามาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดกันอีกแล้วนะฮะ ยังไม่ตายนะฮะ รอบนี้ไม่เหมือนรอบก่อนแล้ว วันนี้ก็เป็น อี พี ที่สามไหม น่าจะสามนะรู้สึก ก็วันนี้เราจะมาสร้างฟาร์ม monster นะฮะ ก็ก่อนอื่นผมจะลงมาขุดหินกันก่อนนะฮะ ก็สำหรับ part ที่แล้วเราก็ได้สร้างฟาร์ม iron golem แล้วก็ที่ enchant กันไปนะฮะ ก็วันนี้เราก็มาสร้างฟาร์ม monster กันต่อนะ ก็ตอนแรกผมได้อัดคลิปไปแล้วนะฮะ เป็นคลิปการไปฆ่ามังกรนะฮะ แต่ไฟล์วิดีโอมันเปิดไม่ได้นะฮะ เสียดายสุดๆเลยผมไปฆ่ามังกร แล้วก็ได้ปีกอะไรเสร็จสรรพหมดแล้วนะฮะ แล้วก็มีชุดเกราะเพชรที่ดีนะฮะ แต่ผมก็ได้ตายไปนะ เพราะว่าผมใช้ปีกใช่ไหม แล้วกำลังจะถ่ายปกคลิปอะ แล้วผมก็มองแต่หน้าตัวเองลืมดูทางด้านหน้าไปทิ่มดินนะฮะ จบเลยตายแล้วก็ไม่รู้นะฮะว่าไปตายตรงไหนก็ได้เสียของดีๆไปนะฮะ นี่ก็เห็นเป็น pickaxe เพชรชุดเพชรนี่ก็เป็นชุดใหม่นะฮะ ก็ผมได้เจอเพชรเยอะมากพอสมควรเลยแหละนะฮะ ผมลงเหมืองนะ เพราะว่าผมได้ Fortune สาม จากการ Enchant ไปนะ อันนี้ก็ Fortune สาม เหมือนกัน แต่ว่าเป็นการแลกจากหมู่บ้านมานะฮะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ แต่ก็ผมเสียดายของเก่ามากกว่า เพราะว่ามันดีมากๆนะฮะ ก็มีปีกอะไรนะฮะ เสร็จสรรพแล้วนะฮะ เสียดายสุดๆ เอาล่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาต อ่า ขุดหินก่อนนะฮะ เดี๋ยวก็ขุดหินเสร็จเดี๋ยวเราไปเตรียมของแล้วก็เดี๋ยวเราไปสร้างกันเลยนะฮะ เพื่อจะได้ไม่ให้เสียเวล่ำเวลานะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ขุดเสร็จเลยแล้วกันนะฮะโอเค ตอนนี้เราก็ได้ขุดมา ขุดหินได้มาเยอะพอสมควรแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราขึ้นไปเตรียมของอย่างอื่นแล้วก็ไปเริ่มสร้างกันดีกว่านะฮะ โอเค อย่างต่อไปก็ต้องมาตัดขนแกะนะฮะ เพื่อที่จะเอาไปทำพรมโอเค ตอนนี้ก็ได้มาประมาณหนึ่งนะฮะ เยอะอยู่พอสมควรนะ เดี๋ยวเราเอาไปทำครับเป็นพรมกันนะฮะ ชึบ โอเค น่าจะพอแล้วแหละ ไหนดูซิ เหล็กได้ประมาณไหน โอเค น่า เราเอามาทำเป็น hopper นะฮะ สักนิดหนึ่ง สี่อัน พอไหมอ่ะ อ่า เอาไปเผื่อแล้วกันนะฮะ เผื่อ โอเค เราเก็บไว้ตรงนี้เอามาสัก สิบสอง อันนะ เอาไว้ทำอีกสักสองเนาะ เอาไม้มาแล้วก็ แบ่งมาสักนิดนึง เสร็จแล้วก็ทำเป็นกล่องสัก หกอันน่าจะพอ ครับ hopper อีกสองอัน โอเค เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ของเราครบแล้ว เดี๋ยวเราไปสร้างกันดีกว่านะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปหาพื้นที่สร้างกันเลยดีกว่านะฮะ ว่าจะสร้างกันที่ไหน อืม แถวๆนี้หรอกว่าไม่ค่อยดีนะ เดี๋ยวเราลองเดินดูไปก่อนนะ นะฮะ ผมคิดว่าเราสร้างในแม่น้ำนี้แหละเนาะ โอเค ก่อนอื่นเรา ปักหลักของเราไว้ตรงนี้กันก่อนนะฮะ ชึบ นี่ cobblestone แล้วก็พวกบันไดนะฮะ แล้วก็เอา cobblestone มาก่อน เรา ต้องต่อขึ้นไปด้านบนนะฮะ เพื่อที่จะไปสร้างฟาร์มบนนู้นนะฮะ ให้มันสูงๆ monster จะได้เกิดเยอะๆนะฮะ โอเค เอาล่ะ เดี๋ยวเราเริ่มสร้างเลยดีกว่านะฮะ เดี๋ยว ว่ายน้ำให้ก่อน โอเค ชึบ แล้วก็ต่อขึ้นมา ปึ๊บ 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 ก็เราจะต้องต่อขึ้นไปนะฮะ ถึง y สองร้อยสาม นะ ใช่ไหม น่าจะ สองร้อยสาม โอเค เดี๋ยวเรา ผมขออนุญาต ต่อขึ้นก่อนนะฮะ โอเค ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะฮะ แล้วก็ต้องโดดลงไปกันใหม่นะ เพราะว่าเราต้องต่อบันไดขึ้นไปกันด้วยนะฮะ ไหนบันได เอาบันไดใหม่ โอเค ผมว่าประมาณนี้ไม่น่าจะพอ น่าจะต้องคราฟเพิ่มนะฮะ ชึบ เอาไม้มาสักนิดนึง โอเค ทำ crafting table แล้วก็คราฟบันไดมาเพิ่ม พอไหมอ่ะ อืม น่าจะพอแล้วแหละ เดี๋ยวเราลอง วางก่อนนะฮะ ถ้าไม่พอยังไงก็ <laughs> โดดลงมาใหม่นะฮะ โอเค ถึงซักที่ ก็ต่อไปก็วางบล็อกขึ้นมาอีกหนึ่งบล็อก แล้วก็ขยายไปอีกสามบล็อก ครับ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ก็ต่อไปอีกเจ็ดฝั่งนี้นะฮะ ต่อไปก็วางพื้นเสร็จแล้ว แล้วก็เอากล่องมาวางกันก่อนนะ ก็เอา copper มา ต่อกับกล่องเลย ชึบ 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 โอเค แล้วก็ craft crafting table มา แล้วก็วาง ก็ทำเป็น slab นะฮะ เอามา ก็เราก็วางบน hopper เลย ก็ต่อไปก็วางกัน เอาหินมาเยอะๆเลยนะฮะ เอาบันไดเก็บก่อน เอาของที่ไม่จำเป็นเก็บไปก่อน ก็เราเอา หินมาให้หมดเลย ก็ต่อไปเราก็ ต่อขึ้นไปนะฮะ ให้ถึง y สองร้อยสี่ เออ อ้าว ชิบหายแล้ว อืม เรื่องความโง่ยกให้ผมเป็นที่หนึ่งนะฮะ โอ้ เหนื่อยมาก โอเค ไหนดูซิ โอเค ตอนนี้ก็ y สองร้อยสี่ เอาออกสักชั้นหนึ่งนะฮะ โอเค เป็น สองร้อยสาม เอาล่ะ ตอนนี้ผมได้สร้างฐานเรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่ลืมกดอัดนะฮะ โห เสียดายมากเลยนะ เดี๋ยวเรามาวางพื้นกันต่อนะฮะ เดี๋ยวไปดู ไทม์แลป แล้วกันนะฮะ เพื่อที่จะได้ไม่ให้เสียเวลานะฮะ ปึ๊บปึ๊บ โอเค เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็วางพื้นเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็วางแท็บดอแล้วก็ก่อกำแพงแล้วก็ปิดเลยนะฮะโอเค วางแท็บดอเสร็จแล้วเราก็ก่อกำแพงขึ้นกันต่อเลยโอเค เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็ต้องวางพรมนะฮะ โอเค หนึ่งสอง หนึ่งสอง ปึ๊บ หนึ่งสอง หนึ่งสอง ห่างกันสองบล็อกนะฮะ โอเค สอง หนึ่งสอง โอเคโอเค เรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอนนี้เราวางพรมเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็ปิดหลังคากันเลยนะครับ ปึ๊บ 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 โอเคครับ เราต้องขึ้นไปด้านบนนะฮะ เพื่อปักทอชกัน monster เกิดนะฮะ ปักเยอะๆเลย เอาให้ทั่วนะฮะ อย่าให้มันมาเกิดบนนี้ เดี๋ยวฟาร์มเราจะไม่สมบูรณ์นะฮะ ถ้ามันมาเกิดบนนี้กันเยอะ โอเค ประมาณนี้น่าจะพอแล้วแหละนะ ก็ทุบท็อตออกไปเลย เดี๋ยวเราต้องวางน้ำก่อนนะฮะ เอิ่ม วางมุมนี้ก่อนละกัน เชิบ วางสองบล็อกเลยนะ มันจะได้เท่าๆกัน นี่ฝั่งนี้ด้วย ทำให้ครบสี่ด้านเลยนะครับ โอเค แล้วก็เราก็ปิดบ่อตรงนี้ไปนะฮะ ก็ทุบออก เพื่อที่จะให้ monster มันลงไปด้านล่างได้นะฮะ โอเค ก็เอาน้ำวางตรงนี้อันหนึ่งเรียบร้อย แล้วก็ทุบท็อตออกให้หมด โอเค ทุบท็อตเสร็จแล้วเราก็ทุบตรงนี้ออกด้วย แล้วก็ขุดตรงกลางนะฮะ ให้มันมีช่องว่างให้มันตกลงไปได้นะฮะ โอเค เรียบร้อย แล้วก็ลงไปด้านล่างเลย เอาติดลงไม่ได้ ติดทุกอย่าง โอเค โอเค แล้วก็เอาน้ำตรงนี้ออกไปด้วยนะฮะ ชึบ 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 ออกไปเลย โอเค เรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมขออนุญาต เอ เอฟ เค สักแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันดีกว่านะครับ โอเคนะฮะ ตอนนี้ผมก็ได้ เอ เอฟ เค มาประมาณหนึ่งแล้วนะฮะ ก็นานไม่นานมากนะครับ ประมาณห้านาทีก็ได้มาประมาณนี้ นี่ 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 เยอะอยู่พอสมควรนะผมว่านะ ดีนะ เลย เดี๋ยวนะ โอเค ให้ดูของนี่ห้านาทีได้ประมาณนี้สำหรับผมถือว่าโอเคนะฮะ โอเคเลยแหละ ก็ ก็ตกลงมาเรื่อยๆนะฮะ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะทำอะไรก็รอรับชมกันได้เลยนะฮะ ก็ก่อนจะไปก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมนะฮะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย